เส้นทางความสัมพันธ์นี้เกิดจากการที่เขารักคุณ หรือคุณคิดไปเองนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกลวงใจของเขากันค่ะ ในตอนนี้เขาคนนี้ตั้งใจที่จะรักและจริงจังกับคุณลูกดวงแล้วหรือยังนะคะ สำหรับใครก็ตามที่เข้ามา ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ มาเช็ค energy กันนะคะ You will always be in my memories นะคะ คุณอยู่ในใจของเขามาเสมอเลยค่ะ คุณอยู่ในความทรงจำ อยู่ในจิตใจ อยู่ในหัวใจของเขาคนนี้นะคะ I love you unconditionally นะคะ I love you more than you know เขารักคุณมากกว่าที่คุณคิดนะคะ บางท่านที่อาจจะสงสัยนะคะว่าสรุปแล้วเขารักคุณหรือเปล่า เขารักคุณมากกว่าที่คุณคิดค่ะ เขามีคุณอยู่ในใจ คุณอยู่ในความทรงจำของเขาเสมอ You are always in my mind คุณนั้นอยู่ในใจของเขาตลอดเวลาเลยนะคะ และเขาเองก็มีความรู้สึกดีๆมอบให้กับคุณค่ะ You are the one I wish to spend my life with นะคะ คุณเป็นหนึ่งคนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมด้วยนะคะ และคุณเป็นคนที่เขาไม่เคยลืมไปจากใจของคุณเลยค่ะ มาดูอีกนะคะ ในตอนนี้ถ้าพูดได้เขาอยากบอกอะไรกับคุณลูกดวงนะคะ I'm appreciate everything you do for me เขาซาบซึ้งใจในหลาย ๆ อย่างที่คุณทำให้กับเขา ไม่ว่าจะเป็นความรักความหวังดี การดูแลการเอาใจใส่ที่คุณมีให้มาอย่างเสมอค่ะ I wish I could be the one you care for และเขาก็หวังเหลือเกินนะคะ ว่าคุณเองจะเป็นคนที่สนใจในตัวตนของเขาจริง ๆ เช่นกัน I would like to know you more เขาคนนี้อยากรู้จักกับคุณลูกดวงให้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นและจากที่เราอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วเขาอยากจะคุยกับคุณให้มาก อยากจะรู้จักในนิสัยหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ ส่วนของคุณค่ะ Miss me sometime เขาคิดถึงคุณนะคะ และเขาอยากให้คุณคิดถึงเขาบ้างเหมือนกัน ในช่วงระยะเวลาที่เรากับเขาไม่ได้คุยกันเลยค่ะ มาดูกันนะคะ เขาจริงจังกับคุณลูกดวงมากแค่ไหน ความสัมพันธ์นี้จะเดินหน้าไปในเส้นทางใด สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้มันเป็นความรักแล้วหรือยังค่ะ The Wheel นะคะ of Fortune คุณกับเขามาเจอกันทั้งๆที่มันเป็นรักทางไกล มันอาจจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ คุณกับเขาอาจจะอยู่กันคนละที่ คนละจังหวัด คนละประเทศ คนละภูมิภาค แต่การที่คุณกับเขาได้มาเจอกัน มันเป็นเรื่องราวของโชคชะตา มันเป็นจังหวะของชีวิตที่ทำให้คุณกับเขาได้เจอกัน The Empress นะคะ คุณเป็นที่สุดของความสัมพันธ์นี้ของเขา คุณเป็นคนที่สมบูรณ์พร้อม คุณเป็นคนที่เขาพร้อมที่จะให้เป็นคนสำคัญในชีวิตนะคะ เขาไม่ต้องการใครอีกแล้วนะคะ The Wheel นะ แล้วก็ The Empress นะ มันเป็นการบ่งบอกว่าโชคชะตานำพาให้คุณมาเจอกันค่ะ แล้วคุณเองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เขาหึงหวงด้วยนะคะ เขาห่วงใยคุณ คุณเป็นคนที่เขาต้องการ คุณเป็นคนที่เขาอยากได้ คุณเหมาะสมที่จะเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกของเขา เป็นหนึ่งเดียวในชีวิตของเขานั่นเองนะคะ The Star นะคะ คุณเป็นความหวังใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตค่ะนะคนรักของคุณเนี่ยนะอาจจะเคยเจอกับความรักที่มันไม่ดีมาก่อน หรือเคยเจอการผิดหวังเสียใจทั้งคู่นะคะ แต่ความรักครั้งนี้มันเหมือนกับเป็นพลังงานที่เข้ามาเติมเต็ม มันเป็นความห่วงใยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นพลังงานที่เหมือนกับเราตั้งความหวังเอาไว้ด้วยกันมากมายนะคะ แล้วเขาก็อาจจะรู้สึกว่าการได้เจอคุณ มันคือการเยียวยาหัวใจ มันคือการ healing จิตใจนะคะ คุณเป็นแสงสว่างที่เข้ามาในชีวิตของเขา Nine of Cups เขาพอใจค่ะ เขาพอใจกับการมีคุณเข้ามาในชีวิตนะคะ คุณอาจจะเป็นสิ่งที่เข้ามาเติมเต็ม มันทำให้เขารู้สึกว่าใจมันอิ่มฟู มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องการในสิ่ง คือเขาสมปรารถนาแล้ว ในสิ่งที่เขาต้องการอยากจะได้นั่นเองนะคะ โห ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ Energy ดีมากจริงๆค่ะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คุณกับเขาจะมีโอกาสเติมเต็มอ่ะ มันมีโอกาสที่เราจะสามารถพัฒนาไปสู่การเป็นครอบครัวได้นะคะ มีพ่อแม่ลูก หรือเราจะสามารถอยู่ร่วมกันกลมกลืน เป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวซึ่งกันและกัน และสร้างอนาคตให้เติบโต ไปด้วยกันได้นะคะ Page of the Pentacles นะคะ เขาคนนี้คิดถึงคุณ เขารอคอยแชทจากคุณค่ะ เรากับเขาจะมีโอกาสได้ไปพบไปเจอกับญาติผู้ใหญ่นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นโมเมนต์ที่เรากับเขาต่างฝ่ายต่างประคับประคองซึ่งกันและกันนะคะ เขาจะพยายามเป็นคนรักที่ใจดีและอ่อนโยนกับคุณค่ะ The World และคำทำนายนี้จะเป็นจริงและมีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณกับเขาอาจจะมาเจอกันเพราะความไม่ตั้งใจหรือเพราะความบังเอิญ หรือสิ่งใดก็แล้วแต่แต่แม่หมอเชื่อว่าการมาเจอครั้งนี้มันเป็นจังหวะโอกาส มันเป็นเรื่องราวของโชคชะตา มันเป็นเรื่องราวของดวงดาว มันเป็นเรื่องราวของดวงของคุณกับเขาที่ต้องได้มาลงเอยลงใจกันนะคะ และเป็นไปได้สูงมากๆด้วยนะคะ ว่าคุณกับเขาจะมีโอกาสได้โคจรกลับมาเห็นหน้าเห็นตาเจอตัวเป็นๆกัน บางท่านอาจจะเคยแค่คุยกันในโลกของอินเทอร์เน็ตในโลกของออนไลน์เนาะ แต่ว่าในอนาคตข้างหน้านี้นะคะ จะเป็นไปได้ว่าคนไกลคนนี้จะเดินทางมาหาคุณ หรืออาจจะเป็นตัวตนของคุณลูกดวงเองนะคะ ที่จะต้องแบบไปเจอเขานะ มีการไปเจอ มีการไปพบนะคะ และแม่หมอมองว่าคำทำนายนี้อาจจะมีโอกาสส่งผลให้กับคนที่มาเจอกับคลิปนี้ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขากำลังจะเดินหน้าเข้าสู่เส้นทางของความจริงจังและชัดเจนมากขึ้นค่ะ คุณไม่ได้คิดไปเอง เขามีใจให้คุณแน่นอนเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคำทำนายนี้มันเป็นของคุณ การที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้มันไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญ เขาตั้งใจที่จะรักและเรามีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ ก็สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับ energy นี้ไปได้เลยนะคะสำหรับคุณลูกดวงค่ะ อยากเช็คพลังงานของตัวเอง เขาคนนี้รักคุณหรือยัง เขารักคุณระดับไหน เขาจริงจังไหมเขาตั้งใจมารักคุณหรือเปล่า หรือเขามาหวังผลประโยชน์จากคุณนะคะ ก็สามารถจองคิวดูดวงส่วนตัวเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะ เลือกโปรโมชั่นตามหน้าจอตรงนี้ได้ หรือจะทักไปที่บ้านเขียวเพื่อขอโปรโมชั่นนะคะ และทุกโปรโมชั่นของแม่หมอสามารถส่งรูปคนรักคนคุยของคุณมาเช็ค energy ได้ ท่านใดที่ไม่สะดวกส่งรูปก็สามารถใช้เป็นวันเดือนปีเกิดแทนก็ได้นะคะ และนี่ก็เป็นพลังงานของคุณค่ะ ขออวยพรให้ท่านที่มาเจอคลิปนี้ จงมีความรักที่ตั้งใจที่จะรักกันและมีโอกาสพัฒนาเป็นตัวจริงของกันและกันในอนาคตนะคะ